สวัสดีครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 18 สิงหาคม 2563 แล้ว นะครับก็ยังเหลืออีก 5 วันนะครับสำหรับพวกเรานักบัญชีที่จะไปเลือกนายกสภาวิชาชีพนะครับก็ที่ไบเทคบางนานะครับหลายคนทราบดีอยู่แล้วเพราะเราก็จะพูดกันทุกวันนะครับนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าช่วงเทศกาลนะครับในการที่จะกลับไปดูแลนะครับเขาเรียกว่าวิชาชีพพวกเรากันเองนะครับก็มีสิทธิ์มีเสียงนะครับใครที่มีสิทธิ์มีเสียงก็ฝากกันนะครับว่ารณรงค์ให้เราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับ หลายคนก็มีม็อบเพราะบอกว่ายังไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง นะครับก็อยากมีสิทธิ์มีเสียงอยากได้เสรีภาพกันนะครับแต่วันนี้เราสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยเรามีสิทธิ์มีเสียงมีเสรีภาพนะครับในการที่จะแสดงความเห็นในการที่จะเลือกตั้งนายกของเราแม้ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีเพียง2คณะนะครับพวกเราก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเลือกทีมไหนนะครับสำหรับผมก็บอกทุกวันนะครับว่าผม เลือกทีมคณะที่1นะครับหรือทีมที่1นั่นเองนะครับ สำหรับอีกเรื่องนึงนะครับก็ยังเหลืออีก3วันนะครับในการที่เราจะพบกับสมาชิกแฟนเพจอาจารย์จอมนะครับที่ได้ลงทะเบียนกันมาแล้วนะครับในการเข้า ฟังสัมมนาภงด51นะครับของอาจารย์สุเทพแล้วก็ผมด้วยนะครับก็จะซักถามปัญหากันนะครับซึ่งก็ อาจารย์สุเทพทำสไลด์มาให้ตั้งเกือบ300แผ่นนะครับเยอะมากเลยนะครับอาจารย์บอกว่าเราจะต้องคุยกันให้ละเอียดนะครับเพราะว่าภาษีสิ้นปีเนี่ย ในของรอบปี 2563 เนี่ยมันมีกฎหมายใหม่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับแล้วก็มีผลต่อการยื่นภงด50 สิ้นปี ฉะนั้นการมา สัมมนานะครับสำหรับภงด51 แล้วเนี่ยความจริงก็เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะยื่นภงด50 สิ้นปีด้วยนะครับและก็อัปเดตกฎหมายใหม่ๆเราก็ได้เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆนะครับก็พบกันนะครับวันที่ 20 สิงหานะครับวันพฤหัสนี้นะครับที่โรงแรมพาราโซนะครับใครที่ยังคิดว่าเอ๊ะจะลง สัมมนาดีไหมนะครับก็ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ นั่นก็คือ โอ้วันนี้เข้ามาแป๊บเดียวนะครับสมาชิกเข้ามากันเยอะเลยนะครับก็สวัสดีแฟนเพจของอาจารย์จอมทุกคนนะครับแฟนเพจจอมโวนะครับ วันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับในช่วงนี้ผมก็ กลับไปดูเขาเรียกว่าคำถามนะครับใน คำถามของจอมโวบ้างนะครับในไลน์จอมโวบ้างในไลน์ของอาจารย์จอมบ้างเนี่ยก็จะเอาจากคำถามเหล่านี้นะครับมาตอบหน้าไมค์กันนะครับมาตอบกันในตอนไลฟ์สด ซึ่งคำถามล่าสุดนี้ก็เป็นจิ๊บนะครับถามมาว่าอาจารย์คะเวลาเราจ่ายเงินปันผลเนี่ยขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วจะต้องมีการประกาศ นะหรือว่ามีหนังสือส่งจดหมายให้กับผู้ถือหุ้นไหมว่าเขาได้รับเงินปันผลนะครับวันนี้ก็เลย เป็นเหตุให้ได้มาคุยกันเลยนะครับว่า เรื่องของภาษีการจ่ายเงินปันผลและขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลเนี่ยเอากันให้ครบอีกเรื่องหนึ่งว่าเอ๊ะเรา จะ มีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับเอาสำหรับวันนี้วันที่18แล้วนะครับซึ่ง เราก็จะมีการยื่นงบ นะครับสำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยภงด50เนี่ยนะครับ55 52นะครับก็จะยื่นกันวันสุดท้ายณวันที่31สิงหานะครับสรรพากรเขาขยายระยะเวลาให้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีการยื่นภงด50นั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการยื่นงบการเงินนำส่งควบคู่กันไปด้วยนะครับแต่ว่างบการเงินแล้วก็ภงด50เนี่ยมันเป็นไปตามเขาเรียกว่ากฎหมาย ประมวลรัษฎากรนะครับของ กระทรวงการคลังนะครับซึ่งก็วันที่31สิงหานี้นะครับส่วนอีกชุดหนึ่งที่เราจะต้องยื่นนั่นคือยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับซึ่งก็เป็นไปตามประมวลแพ่งพาณิชย์นะครับว่าด้วยบริษัทจำกัดแล้วก็เป็นไปตามพรบวิชาชีพพรบการบัญชี 2543 นะครับซึ่งเราก็มีหน้าที่ต้องยื่นอีกชุดหนึ่งที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ซึ่งตามกฎหมายของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วเนี่ยสำหรับห้างนะครับก็ยื่น นะครับก็ยื่นภายใน5เดือน นะห้างนิติบุคคลต่างประเทศกิจการร่วมค้าเนี่ยให้ยื่นภายใน5เดือน นะครับนับจากวันสิ้นรอบบัญชีนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้า5เดือนนับกันจริงๆแล้วเนี่ยห้างกิจการร่วมค้านะครับหรือเขาเรียกอะไรนะ นิติบุคคลต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะต้องยื่นภายในเดือนพฤษภา 2563 แต่เนื่องจากเกิดวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองก็มีการขยายระยะเวลาเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้น ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็บอกว่าให้เรายื่นนะครับจัดประชุมให้แล้วเสร็จนะครับภายใน30 สิงหาเหมือนกัน นะครับก็เลยไปยื่นพร้อมกันอีกแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าณวันที่เราจะต้องประชุม นะครับถ้าเป็นห้างนิติบุคคลต่างประเทศกิจการร่วมค้าเนี่ยกฎหมายไม่บังคับว่าต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นหรือประชุมใหญ่นะครับเพราะว่าห้างเนี่ยเขาถือว่าเขาไม่เรียกว่าผู้ถือหุ้นเขาเรียกว่าผู้เป็นหุ้นส่วน นะครับฉะนั้นจะประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือบริษัทจำกัดแล้วก็บริษัทมหาชนเท่านั้นนะครับฉะนั้นเราก็จะมีการกฎหมายก็ให้ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับภายใน4เดือน นะครับนับจากที่ เขาเรียกว่าต้องอนุมัติต้องปิดงบการเงินให้แล้วเสร็จเนี่ย นะครับภายใน4เดือนนะครับซึ่งก็ต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นภายใน4เดือนนับแต่สิ้นรอบบัญชีแต่ปีนี้กรมพัฒน์ก็ขยายระยะเวลาการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแต่ก็ให้ทำหนังสือชี้แจงเหตุผลในการประชุมล่าช้านะครับซึ่งก็มีแบบฟอร์มเยอะแยะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนักบัญชีนะครับหรือผู้ประกอบการเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือสภาวิชาชีพก็มีนะครับทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของว่า เวลาเราจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยมันก็มีการจ่ายวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของภาษีเงินปันผลและขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลนะครับแต่ที่ลากยาวไปถึงการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยนิติบุคคลเนี่ยเวลาจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็เกิดจากการที่ดูงบ กำไรขาดทุนงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินเนี่ยว่าเรามีกำไรไหมถ้ามีกำไรก็จะได้จ่ายแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ พอเราจ่ายแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของ ประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับก็ พิจารณากันว่าบริษัทปีนี้มีกำไรเท่าไหร่จะจ่ายปันผลเท่าไหร่ก็จากมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นนั่นแหละก็เป็นเรื่องของการจ่ายเงินปันผล นะครับการจ่ายเงินปันผลก็มาจาก2มติมติหนึ่งก็คือมติที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นกับอีกกรณีหนึ่งก็คือ มติของกรรมการถ้าเป็นการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับนะเพราะถ้าเห็นว่าบริษัทมีกำไรแล้วนะครับมากเพียงพออยากจะแบ่ง เงิน เรียกว่าเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ก่อนนะครับวันนี้วันที่18สิงหา นะครับก็มีหลายคนยังสอบถามมาอาจารย์คะแล้วเราจะประชุมผู้ถือหุ้นกันเมื่อไหร่ นะครับก็เอาที่คุณสะดวกกันเลยนะครับจะประชุมเมื่อไหร่นะครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนะครับเขาก็ขยายให้แล้วนะครับความจริงแล้วเนี่ย สมมุติเราตอนนี้ยังปิดงบกันไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะประชุมได้ถึงวันที่30สิงหาเลย นะครับเราก็ประชุมกันวันที่30สิงหาสมมุติถ้าเราประชุมกันวันที่30สิงหาเนี่ยนะครับก็ทำหนังสือชี้แจงล่าช้าว่าเราประชุมล่าช้านะครับเนื่องจากวิกฤตโควิดอะไรก็ไปดูเงื่อนไขนะครับทีนี้ สมมุติถ้าเราตั้งต้นประชุมในวันที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยในวันที่30สิงหาเนี่ย นะครับเพื่อจะรับรองงบการเงินเนี่ยแสดงว่างบการเงินเนี่ยถ้าเราขีดเส้นเวลานะครับถ้าเราขีดเส้นเวลาเนี่ยแสดงว่างบการเงินเนี่ยมันจะต้องเสร็จก่อนแล้วเสร็จก่อนวันที่30สิงหา นะครับซึ่งผู้สอบบัญชีเนี่ยจะต้องตรวจสอบและรับรองงบการเงินให้เรียบร้อยแล้วลงลายมือชื่อไว้เรียบร้อยแล้วแสดงว่าวันที่ลงลายมือชื่อของผู้สอบบัญชีเนี่ย โดยมากแล้วจะต้องล่วงหน้านะครับก่อนวันที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นกัน นะครับ ทีนี้เขาถามว่าตามกฎหมายประมวลแพ่งพาณิชย์เนี่ย ในเรื่องของบริษัทจำกัดเนี่ยก็บอกว่าเวลาจะเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับจะต้องมีจดหมายหรือประกาศหนังสือพิมพ์เนี่ยแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันสมมุติถ้าเราประชุมวันที่30สิงหาเนี่ยเราจะมีหนังสือประกาศหนังสือพิมพ์เนี่ย นะครับในวันที่22สิงหาฉะนั้นในวันที่22สิงหาเนี่ย นะครับก็ควรจะเป็นวันสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆนักบัญชีเนี่ย นะครับยังไม่ได้มีการเตรียมประกาศหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ประกาศหนังสือพิมพ์ในวันที่22สิงหานี้เพราะนับมาอีก7วันก็จะประชุมกันวันที่30นะครับฉะนั้นวันที่22สิงหาเนี่ยประกาศหนังสือพิมพ์ได้เลยนะครับนี่เขาเรียกว่าไทม์ไลน์ นะทีนี้อ้าวแล้วงบกฎหมายก็บอกอีกนะครับว่าไอ้งบการเงินเหล่านี้ที่เราเรียกประชุมวันที่30สิงหาเนี่ย ไอ้สำเนางบการเงินเนี่ยจะต้องส่งให้กับผู้ถือหุ้นทุกๆคนก่อนนะครับเขาจะได้มีเวลาไปเตรียมตัวแล้วก็เอามาซักถามในที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นว่าการดำเนินงานมันกำไรเยอะเพราะอะไร นะครับค่าใช้จ่ายตัวนี้ทำไมมากจังนะเขาก็จะได้ดูในเรื่องของงบการเงินที่ผู้สอบบัญชีลงลายมือชื่อไว้แล้วเนี่ย นะครับกฎหมายบอกไว้ว่านะครับกรรมการหรือบริษัทเนี่ยจะต้องส่งสำเนางบการเงินเนี่ย ไปยังผู้ถือหุ้นเนี่ยบอกก่อนล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันก่อนจะมีการประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นก็แสดงว่าถ้าเกิดเราประชุมวันที่30วันที่22ประกาศหนังสือพิมพ์วันที่27คือวันสุดท้ายที่เราจะสำเนาเนี่ยไปส่งไปถึงผู้ถือหุ้น นะครับคือเราต้องบอกล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันฉะนั้นไอ้สำเนางบดุลต้องไปถึงผู้ถือหุ้นก่อน นะครับแต่โดยมากแล้วของเราก็เป็นงบ SME เจ้าของกิจการอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ไม่มีพิธีการอะไรที่มันยุ่งยากขนาดนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นกันหลายคนนะครับแล้วผู้ถือหุ้นบางทีก็จะมีเขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนนะครับมีปัญหาภายในกันอยู่ก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับวันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทนะครับ แถวๆกาญจนบุรีไปกับหนูลี่ของผมเนี่ยนะครับนะแฟนเพจของเหมือนกันนะครับไป หนูลี่เขาก็เชิญผมไปช่วย ดูแลหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยคล่องนะครับปรากฏว่าก็เป็นการเขาเรียกว่าผู้ถือหุ้นแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ นะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงนะถ้าเกิดว่าเราเจอกรณีที่มีความขัดแย้งค่อนข้างสูงกรณีแบบนี้แสดงว่าหลักกฎหมายเราจะต้องแม่น นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอบริษัททั่วไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากฉะนั้นเบื้องต้นนักบัญชีต้องรู้กฎหมายก่อนนะครับว่าจะต้องส่งประชุมภายในกี่วันเผื่อมีการโต้แย้งนะครับเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายฉะนั้นเวลาไปรับงานก็ต้องศึกษาดูก่อนนะครับว่าในบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีการขัดแย้งกันไหมระหว่างกรรมการฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันขัดแย้งเนี่ยหรือแม้แต่ไม่ขัดแย้งเนี่ยก็พยายามทำให้มันถูกต้องตามกรอบของกฎหมายก่อนนะครับนี่คือไทม์ไลน์22ประกาศหนังสือพิมพ์นะครับ27สำเนาต้องถึงมือผู้ถือหุ้นนะครับ30มีการประชุมดังนั้น30สิงหาเมื่อประชุมแล้วเนี่ย นะครับก็สามารถที่จะส่งบอจ. 5เนี่ยสำเนาผู้ถือหุ้นเนี่ยภายใน14วันนับจากประชุมนะครับแต่เราจะบอกว่าเราจะยื่นพร้อมภงด50วันที่31สิงหาใช่ไหมครับเราก็ยื่นได้เลยนะก็ยื่นบจ. 5ยื่นงบดุลยื่นภงด50นะครับในวันที่31สิงหาพร้อมกันเลยนะครับฉะนั้นเราก็สามารถประชุมได้ถึง30สิงหา ฉะนั้นในวันที่30สิงหาเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือวันนี้เราคุยกันเรื่องเงินปันผลนะครับก็สรุปว่าเขามีกำไรกัน พอเขามีกำไรกันเนี่ยก็แสดงว่ามีการจ่ายเงินปันผลมติที่ประชุมก็บอกว่าฉันจะประกาศจ่ายปันผลนะทุกคนโหวตเห็นด้วยหมดเลยนะใครๆก็อยากได้มีส่วนแบ่งกำไรในภาวะวิกฤตโควิดขณะนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นเขาก็มีกำไรเขาก็จ่ายปันผลนะครับ ฉะนั้นเวลาการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับกฎหมายบอกว่าจะต้องมีจดหมายแจ้งให้กับผู้ถือหุ้นเพราะผู้ถือหุ้นบางคนก็มาประชุมบางคนก็ไม่ได้มาประชุมนะครับก็บอกจะต้องมีจดหมายเนี่ยแจ้งไปยังผู้ถือหุ้นทุกๆคนที่ได้รับเงินปันผลเนี่ย นะครับแล้วเอาที่อยู่ที่ไหนล่ะก็ต้องเอาที่อยู่ตามสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งจะมีไว้ที่บริษัท นะครับไม่ทราบว่าพวกเราเคยเห็นกันหรือเปล่านะถ้าบริษัทเล็กๆก็จะไม่มีถ้าบริษัทใหญ่ๆเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับฉะนั้นเมื่อเราส่งที่อยู่นะครับไปตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ในทะเบียนผู้ถือหุ้นแล้วเนี่ยนะครับจะถึงหรือไม่ถึงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับกฎหมายบอกว่าถือว่าถึงแล้ว นะถือว่าผู้ถือหุ้นรับทราบแล้ว นะครับซึ่งก็ต้องลงทะเบียนไปด้วยนะครับนะเราจะได้ รู้ว่ามีคนเซ็นรับอะไรอย่างนี้นะครับนะอันนั้นก็คือขั้นตอนที่1นะครับเวลาประกาศจ่ายปันผลแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีจดหมายแจ้งไปยังผู้ถือหุ้นทีนี้จิ๊บก็ถามว่าอาจารย์แล้วต้องมีการประกาศจ่ายหนังสือพิมพ์ไหมนะครับหนังสือพิมพ์เนี่ยเราจะประกาศก็ต่อเมื่อนะครับหรือจะประกาศ เลยพร้อมกับแจ้งจดหมายก็ยิ่งดีใหญ่ทำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันดีอยู่แล้ว นะครับแต่ไม่มีประกาศหนังสือพิมพ์ก็ได้ นะครับแต่จะต้องประกาศหนังสือพิมพ์กรณีเดียวนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายบังคับนะครับก็คือว่ามันบริษัทเราเนี่ยมีเขาเรียกว่า ออกหุ้น ในลักษณะหุ้นผู้ถือ นะครับหุ้นมันจะมีหุ้นอยู่2ชนิดนะครับ1ก็คือหุ้นระบุชื่อและ2ก็คือหุ้นผู้ถือหุ้นระบุชื่อเนี่ยก็คือถ้านายจอมถือเนี่ยก็ระบุเลยว่านายจอม นะครับแต่ถ้าหุ้น ผู้ถือนี่นะครับเขาจะไม่ระบุชื่อนะครับสมมุติตั้งแต่เลขที่1ถึงเลขที่100เนี่ยไม่ระบุชื่อใครที่ถือใบหุ้นก็คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินปันผล นะครับมันก็จะมี2ประเภทฉะนั้นถ้าบริษัทเรานะมีหุ้นประเภทหุ้นผู้ถือนะครับเราก็ต้องมีการประกาศจ่ายประกาศหนังสือพิมพ์อย่างน้อย1ครั้งนะครับหลังจากที่มีประกาศจ่ายเงินปันผลแล้วเนี่ยนะครับผู้บริหารก็จะต้องมีการประกาศทางหนังสือพิมพ์อย่างน้อย1ครั้ง นะครับทีนี้กฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าณวันที่ประกาศจ่ายปันผลเนี่ยคุณจะต้องมีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยภายใน1เดือนนับจากการประกาศจ่าย นะครับนี่ก็คือกฎหมาย นะแล้วก็มีกฎหมายเวลาจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะก็มีเรื่องของการตั้งสำรองตามกฎหมาย นะครับเขาบอกให้ตั้งสำรองตามกฎหมายไม่น้อยกว่า 5% ของเงินปันผลที่จ่าย นะครับจนกว่าจะถึง 10% ของทุนแล้วคุณจะไม่ตั้งสำรองก็ได้นะครับหรือคุณจะตั้งสำรองก็ได้นะครับถ้าทำเกินกว่ากฎหมายกำหนดในกฎหมายยอมอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นผลดีมีทุนอยู่ที่บริษัทแต่ว่าบางทีก็ผู้ถือหุ้นบอกไม่ต้องตั้งหรอกเพราะฉันอยากจะใช้เงินกำไรมากกว่านะครับฉะนั้น ทุกครั้งที่จ่ายเงินปันผลเนี่ยคุณต้องมีการตั้งสำรองตามกฎหมายนะครับไม่น้อยกว่า 5% ของเงินปันผลที่จ่าย จนกว่าจะถึง 10% ของทุน นะครับทีนี้พูดมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า ใครมีกระดาษเนี่ยนะครับถ้าอยากจะ จดตามผมเนี่ยนะครับก็ลองดูตัวอย่าง นะครับว่าเราลองขีดเส้นตรงมาเส้นหนึ่งนะครับขีดเส้นตรงมาเส้นหนึ่งเราขีดเลยว่าวันที่30เนี่ยตรงกลางๆเนี่ยของเส้นเนี่ยวันที่30เนี่ยเราจะมีการประชุม ผู้ถือหุ้น30สิงหาเนี่ย นะแล้วคุณก็นับถอยไปขีดอีกเส้นหนึ่งข้างหน้าวันที่22สิงหา นั่นคือวันสุดท้าย นะครับที่คุณจะต้องประกาศหนังสือพิมพ์เพราะเวลาจะประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยคุณต้องประกาศบอกล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันแสดงวันที่22สิงหานี่คือ วันที่ประกาศหนังสือพิมพ์เพื่อจะมาประชุมวันที่30แล้วก็ ลากกลับเข้ามาขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งในวันที่27สิงหา นะครับนี่คือไทม์ไลน์ของการที่จะต้อง งบดุลเนี่ยสำเนางบดุลจะต้องส่งถึงมือผู้ถือหุ้นก่อนจะประชุมกันวันที่30เนี่ยบอกก่อนล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการบริหารจัดการแล้วถูกไหมครับ นะพอ30สิงหาประชุมเสร็จเราก็โยนกลับมาว่า31สิงหาฉันต้องยื่นภงด50นะ ในการยื่นภงด50ก็มีอะไรต้องยื่นด้วยงบการเงิน นะครับถ้าเรายื่นทาง e-filing ก็ไม่ต้องข้อแนบมาเฉยๆนะครับนะ แล้วก็ ยื่นบจ5ด้วยภายใน14วัน นะครับพอหลังจากนั้นก็ขีดเส้นไปอีกนะครับถ้ามันมีการประกาศจ่ายเงินปันผลในวันที่30สิงหาเนี่ยคุณจะต้องมีการจ่ายเงินปันผลภายใน1เดือน ก็แสดงว่าภายใน30กันยาเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินปันผลให้จบนะกฎหมายบังคับไว้ใช่ไหมก็ขีดเส้นยาวไปอีกนะครับนี่คือเรียกว่าเส้นไทม์ไลน์ นะ ทีนี้ในการประกาศจ่ายปันผลก็เขียนเลยขั้นตอนที่1นะครับก็1มีหนังสือมีจดหมายนะครับแจ้งไปยังผู้ถือหุ้นทุกคน นะครับตามทะเบียนผู้ถือหุ้นนะครับหรือ2นะครับประกาศหนังสือพิมพ์ด้วยก็ได้ นะครับแต่ถ้าถูกบังคับเลยก็คือถ้ากรณีที่บริษัทนั้นมีหุ้นที่ออกให้ผู้ถือเนี่ยคุณต้องประกาศหนังสือพิมพ์อย่างน้อย1ครั้ง นะครับอันที่3ก็คือว่า เราจะต้องมีการตั้งสำรอง นะตามกฎหมายไม่น้อยกว่า 5% ทีนี้เราลองดูโจทย์นะครับว่าสมมุติเรามีทุนจดทะเบียนเนี่ย1ล้านบาท นะแล้วในปี62ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะงบที่พูดถึงเนี่ยคืองบปี62ถูกไหมครับงบปี62ที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของบริษัททั้งหมด31ล้าน นะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วเนี่ย30ล้านก็จะมีกำไรเนี่ย นะครับ1ล้านบาท พอกำไร1ล้านบาท ภาษีนิติบุคคลอัตรา 20% นะเพราะว่ายอดมันเกิน30ล้านแล้วใช่ไหมครับก็ 20% 20% ก็คือเท่าไหร่ 20% 1ล้านก็คือ 200,000 พอเป็น 200,000 คุณเอา1ล้านหัก 200,000 ก็จะเป็นกำไรสุทธิหลังหักภาษีแล้ว 800,000 สมมุติตัวอย่างนี้ นะครับ 800,000 ที่ประชุมมีมติกันเลยว่าให้จ่ายเงินปันผลไป 500,000 บาท นะครับถ้ามติที่ประชุมบอกให้จ่าย 500,000 บาทแสดงว่าเราจะจ่ายเงินปันผล 500,000 บาทก็จะต้องมีการตั้งสำรองไว้ 5% นะตั้งสำรอง 5% ของ 500,000 ก็คือ 25,000 อันนี้ก็เป็นเรียกว่าสำรองตามกฎหมาย นะครับนี่ก็คือลองดูตัวอย่างนะครับพอหลังจากนั้นทางบัญชีต้องทำไงครับทางบัญชีพอมติออกมาเรียบร้อยนะครับ ทางบัญชีก็1เวลา บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลก็ต้องเดบิตกำไรสะสมออกถูกไหมครับต้องเอากำไรสะสมออกไปเลย 525,000 บาทก็คือตัวเงินปันผลที่จะจ่ายและสำรองตามกฎหมายเนี่ย นะครับล้างออกจากเงินกำไรสะสมไป 525,000 บาท นะครับแล้วก็ตั้งเครดิตเงินปันผลค้างจ่ายไว้ 500,000 ใช่ไหมครับแล้วก็เครดิตสำรองตามกฎหมายไว้ 25,000 นะครับนี่คือตอนตั้ง ทีนี้พอถึง ระยะเวลาที่กรรมการบอกอ๋องั้นจ่ายแล้ว นะครับเวลาจ่ายก็คือขั้นตอนที่2ที่บัญชีต้องดูแลก็คือว่า1ก็คือ เวลาจ่ายเงินปันผลก็เดบิตเงินปันผลค้างจ่ายออกเมื่อกี้เราตั้งไว้ 500,000 ก็ล้างออกไป 500,000 นะครับแล้วก็เครดิต นะครับเดบิตล้างเงินปันผลจ่ายออกไปแล้ว 500,000 ถูกไหมครับก็เครดิต ตัวหนึ่งทุกครั้งที่จ่ายเงินปันผลก็คือจะต้องหักณที่จ่ายไว้ 10% นะครับหักณที่จ่ายไว้ 10% ก็เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ 10% ของ 500,000 ก็เป็นเงิน 50,000 บาท นะครับคุณก็จะต้องเดบิตเครดิตภาษีหักณที่จ่ายเพราะเตรียมนำส่งสรรพากรเนี่ยนะครับ 50,000 บาท แล้วก็เครดิตเงินสดหรือธนาคารเนี่ยนะครับอีก 450,000 บาทเนี่ยครับก็คือขั้นตอน นะครับก็คือขั้นตอน นะฉะนั้นไอ้หักณที่จ่ายเมื่อกี้เนี่ย 50,000 บาทเนี่ยเราก็นำส่งด้วยแบบภงด2นะครับนำส่งด้วยแบบภงด2เพราะว่าเป็นเงินได้40วงเล็บ4ประเภทเงินปันผล นะครับแล้วก็มันผ่านการเสียภาษีไว้แล้วเนี่ยเวลาออกใบหักหน้าที่จ่ายคุณก็ต้องตั้งนะติ๊กไปด้วยนะครับว่าอัตราภาษีเนี่ยนะครับที่ 20% นะครับเขาผู้ที่ได้รับเงินปันผลจะได้สามารถนำไปเครดิตภาษีได้ใน2/8นะครับอันนั้นก็เป็นในคลิปนะครับหลายๆคลิปที่ผมลงไว้ในเรื่องของเงินปันผลก็ตามไปดูต่อเนื่องกันได้นะครับนะฝากเข้าไปดูในเพจจอมโวนะครับดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนั่นก็คือยื่นภงด2นี้สิ้นปีเนี่ยก็อย่าลืมนะครับบัญชีก็ตามไปยื่นภงด2กด้วยนะครับภายในมกราปีถัดไปก็มกราของปี63ไอ้64นะครับคุณก็ต้องเตรียมยื่นภงด2กด้วยนะครับนี่ก็คือไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับของเรื่องของ ภาษีเงินปันผลและขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลวันนี้ผมยังไม่ได้ทักทายกับพวกเราเลยนะครับก็พูดยาวเลยนะครับเดี๋ยวก็อีกสักพักนึงผมก็ต้องรีบออกไปประชุมนะครับที่สภาเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ สภาก็มีประชุมนะครับเมื่อวานก็ประชุมวันนี้ก็ประชุมสวัสดีครับพักสวัสดีคุณณัชนันนะครับสวัสดีโอจากอุบลนะครับฝนยังตกกันอยู่ไหมครับ สวัสดีคุณปราณีสวัสดีพี่จูด้วยนะครับ พี่จูนี่จะอยู่สมุทรสาครใช่ไหมครับ นะ <coughs> เจ้าแม่สมุทรสาครเหมือนกันนะครับสวัสดีคุณภัทราพรเตปินครับสวัสดีเก๋ครับ นะ เก๋ก็ลูกพ่อขุนด้วยกันนะครับสวัสดีคุณสุจิตรานะครับสวัสดีคุณแดงจากเชียงใหม่นะครับสวัสดีคุณสุรีรัตน์นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณวันนีครับสวัสดีคุณตุ๊กตาสวัสดีคุณพัฒน์นิติศาสตร์การบัญชีใช่ไหมครับนะจากจังหวัดเลยเนาะ นะ เอ๊ะใช่กันคนเดียวกันไหมครับเนี่ยนิติศาสตร์การบัญชีกับคุณพัฒน์เนี่ย สวัสดีเลครับ เห็นนะครับคุณเลบอกขอบคุณมากๆอาจารย์สอนเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายขึ้นเยอะขอบคุณครับก็พยายามจะย่อยให้มันง่ายนะครับบางทีก็อาจจะแอบยากไปนะครับ สวัสดีคุณอาพรนะครับสวัสดีคุณนิสารัตน์ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกนะครับขอบคุณสำหรับความรู้ค่ะ สวัสดีหนูลี่ค่ะ เห็นได้ข่าวเมื่อวานนี้ไปเลยนะชัยภูมิใช่ไหมครับลี่สวัสดีคุณ เหมียวด้วยนะครับ สวัสดีคุณ จุธาทิพย์นะครับสวัสดีคุณแอลนะครับคุณแอลนี้ก็แม่ยกเลยนะครับพวงมาลัยเต็มคอทุกครั้งที่คุณแอลเข้ามานะครับ สวัสดีคุณพิมลนะครับสวัสดีโอ คนเดียวกันค่ะแจ้งแล้วนะครับก็วันนี้เราก็คุยกันในเรื่องของ เงินปันผลและการจ่ายเงินปันผลนะครับฉะนั้นนักบัญชีเราหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จะดูไทม์ไลน์เส้นนี้ผมว่าจะจบเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปต่อในเรื่องของ การเสียภาษีบุคคลธรรมดานะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราเสียภาษีนิติบุคคลแล้วเนี่ย เวลาจ่ายเงินปันผลเนี่ยต้องหักอีก 10% แสดงว่าภาษีของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของอัตราภาษีนิติบุคคลความจริงแล้วเนี่ยเขาเก็บกันที่ 28% ไม่ใช่ 20% นะครับฉะนั้น เวลาเราได้แล้วเนี่ยนะครับเรายังต้องเสีย 10% ที่เหลือนะครับจากกำไรก็แสดงว่าเราเสียอัตราภาษีนิติบุคคลเราเนี่ยนะครับเท่ากับ 28% นะฉะนั้นหลายคนก็เลยบอกว่าอาจารย์ครับหนูจะเป็นบุคคลหรือเป็นบริษัทดีเนี่ยนะครับส่วนนี้ก็ต้องเอาไปพิจารณานะครับว่าเวลาให้คำแนะนำลูกค้าเนี่ยเวลาลูกค้าถามว่าจะประกอบกิจการในรูปแบบบุคคลหรือนิติบุคคลดีเนี่ยก็ดูอัตราภาษีเหล่านี้ประกอบนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารายได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับบางครั้งไอ้ที่ถูกหักไว้ 10% เนี่ยก็อาจจะได้คืนนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับแต่เพดานสูงสุดแล้วก็คือ 28% นะครับง่ายๆอย่างนี้ นะครับเก๋บอกวันนี้แต่งตัวหล่อมากครับวันนี้ก็มีไปประชุมนะครับประชุมก็แอบหล่อนิดนึงนะครับนานๆได้โอกาสหล่อนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับว่ากรณีที่ โอบอกว่าที่อุบลฝนตกทุกวันเลยค่ะดีครับนะน้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่อย่าให้ท่วมเยอะเกินไปนะ ตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับตามกติกานะก็กด1นะครับถ้าเกิดว่าฟังแล้วเข้าใจนะครับนะฟังแล้วเข้าใจกด2ฟังแล้วยังงงๆอยู่สงสัยในบางประเด็นนะครับนะก็กด2มา นะครับแล้วก็กด3แบบไม่ต้องฟังอะไรเลยแค่มานั่งดูหน้าผมเฉยๆอย่างเงี้ยก็พอใจแล้วก็โอเคนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูซิว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับฉะนั้นหลายๆคำถามเนี่ยผมก็อาจจะนำมาเป็นประเด็นในการไลฟ์สดได้ถ้าผมเห็นดูแล้วมันมีหลายคนก็สงสัยกันจริงๆอ่ะนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเงินปันผลโอถามต่อมานะครับโอบอกว่าเงินปันผลเนี่ยเป็น Final Tax ใช่ไหมคะใช่ครับ เงินปันผลเนี่ยคือคุณสามารถที่จะจ่ายแล้วจบไปเลยนะครับไม่ต้องนำมารวมกับเงินได้ประเภทอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามารวมแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันได้รับภาษีคืนนะครับคุณก็ลองคำนวณดู นะแต่ถ้าเกิดว่า เรามีเงินปันผลเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเอามาคำนวณสักครึ่งนึงเนี่ยมันจะได้คืนแต่ถ้าเอามาคำนวณทั้ง 100% เนี่ยมันจะเสียเพิ่ม นะครับดังนั้นกฎหมายก็บังคับไว้เหมือนกันนะว่าถ้าคุณเลือกที่จะนำมารวมคำนวณแล้วเนี่ยต้องนำมารวมคำนวณทั้งหมดเลยนะจะเลือกบางส่วนเอามารวมบางส่วนไม่เอามารวมไม่ได้นะครับจะต้องนำมารวมทุก เขาเรียกว่าทุกรายได้เงินปันผล นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ